คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับทาสนกทุกวัย ห้ามดูคลิปนี้เกินวันละ2ครั้ง เพราะจะทำให้เป็นโรคนกงอกได้ และควรใช้ยานอวกาศในการรับชม รัสซี่นะครับเป็นนกแก้วคอกคาเทลนะครับที่ผมรับมาจากบังยูโซฟนะครับเป็นสี lutino pearl pied นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบนะครับในสาย cockatiel ก็คงจะไม่พ้นบังยูโซฟนะครับสามารถติดต่อได้ทาง Facebook อันนี้เลยนะครับผมคิดว่าที่นี่เป็นนกที่มีคุณภาพมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย รัสซี่เป็นนก cockatiel เพศเมียนะครับซึ่งตอนนี้เขาอายุก็ได้ประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมรับจากบังยูโซฟมานะครับก็คือตัวนี้นะครับ สวยมากๆนะครับในสายตาของผมเป็นนกที่สีแปลกที่สวยมากๆนะครับเรียกว่าสี Silver White Face นั่นเองนะครับ อย่างชอบเลยนะครับตัวนี้โคตรสวยแต่เสียดายนะครับวันนั้นผมปล่อยบินแล้วน้องบินตามนกนางแอ่นไปนะครับโอ้โหเสียใจมากๆเลย ตอนนี้ก็ได้แต่รอลูกนกชุดต่อไปของพ่อแม่คู่นี้นะครับตอนนี้ผมก็ได้นำรอสซี่นะครับกำลังจะเอาไปเข้าคู่นะครับกับพ่อไม้นะครับใส่เข้าไปในกรงแล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นพ่อไม้นะครับตัวเมียก็ตายไปนะครับผมก็เลยจะให้รอสซี่เข้ากับตัวนี้นะครับเพราะว่าเห็นเขามีพายสีแดงด้วยนะครับ เจ้าตัวผู้ตัวนี้ นี่ก็เป็นรอสซี่นะครับตัวใหญ่ๆหากรอสซี่นะครับไข่มีเชื้อนะครับออกลูกเป็นตัวแล้วได้ลูกออกมานะครับผมคงจะดีใจมากนะครับเพราะว่ารอสซี่เนี่ยเป็นนกที่ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ปล่อยบินมาตลอดนะครับตอนนี้เขาอายุก็เกือบ2ปีแล้วนะครับผมพยายามฝืนๆนะครับก็เลยไม่อยาก จะฝืนมากไปกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่ากลัวรอสซี่จะหายนะครับเพราะว่าอายุเขาเริ่มมากนะครับเริ่มไม่เหมาะที่จะปล่อยบินอิสระแล้วนะครับ หลังจากใส่เข้าไปปุ๊บนะครับสิ่งที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจนได้นะครับเพื่อนๆ โอ้โหงงเลยนะครับไม่คิดว่าเข้าไปปุ๊บ นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ ใจง่ายเกินไปหรือเปล่าลูก แต่ก็เหมือนรอสซี่จะยังไม่ค่อยเป็นงานเท่าไหร่นะครับก็ต้องฝึกฝนกันต่อไป